เมนูมื้อนี้นะคะ ก็คือแกงอ่อมหนูนาเด้อพี่น้องเด้อ หนูนาโตบักใหญ่หนึ่ง แกงได้เต็มหม้อบักใหญ่นั่นน่ะ แกงอ่อมเด้อจ้า ถ้าถามว่าผู้ใดเป็นคนแกงก็คือพ่อใหญ่ติ่งเด้อจ้าพี่น้อง ส่วนน้ำฝนเอง น้ำฝนบอกเลยว่าน้ำฝนบ่กินหนูเด้อค่ะ เป็นหยังน้ำฝนคือบ่กินหนูนาแม่นบ่ เพราะว่ากลิ่นมันแฮงพี่น้อง มันเหม็น แต่ว่าซุมขี้เหล้าอะ คือมักมักหนูนาแหม หนูนาผัดเผ็ด หนูนาอ่อม หนูนาจั่งซี้แหม โอ้ บ่ได้ว่าผู้ใดเด้อ บ่ได้ว่าผู้ใดขี้เหล้าเด้อ คือน้ำฝนยกให้เป็นตัวอย่างซื่อๆ ว่าซุมขี้เหล้าอะมักเอาไปเฮ็ดเป็นกับแกล้มอะนะ อันนี้น้ำฝนก็ได้อุ่นแล้วก็ได้ตักใส่ถุงร้อนนะคะ เพื่อที่จะได้ห่อให้พ่อใหญ่ติ่งไปกินอยู่หม่องเฮ็ดงานเด้อพี่น้องเด้อ น้ำฝนก็ห่อแนวกินแนวอยากให้ลาวทุกมื้อนั่นแหละ แต่ว่ามื้อใดน้ำฝนห่อให้ลาว ลาวบ่เคยกินจักเทื่อ เชื่อบ่ ถ้ามื้อใดน้ำฝนบ่ได้ห่อให้น่ะ ถามหากับข้าวดีดีเด้อพี่น้อง สาเหตุที่ห่อข้าวให้ทุกมื้อก็ญ้อนว่าอยากประหยัด อยากจะเซฟรายจ่าย สรุปแล้วเฮ็ดกับข้าวกินเองกับซื้อกับข้าวกินก็ราคาพอปานกันนะคะ รายจ่ายพอปานกัน บ่ได้ประยงประหยัดอิหยังดอกพี่น้อง พอปานกัน